กุลเจอกับจิรภาเที่ยวนี้เที่ยวเดียวรู้เรื่องเที่ยวเดียวรู้เรื่องเที่ยวเดียวจบเที่ยวเดียวจบไม่มีเที่ยวสองแม่ขวัญพิกุลว่ายังไงแม่ขวัญพิกุลจะทำได้ไม่ได้รางวัลที่สามเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเจอกับจิรภาจิรภาก็ไม่ย่อนไม่ยอมไม่ทำได้ไรบทไรบีไรขยี้เริ่มเปิดแล้วเว้ยเริ่มเปิดแล้วเว้ยเที่ยวเดียวจบแล้วเว้ย
เอาจะจบหรือไม่จบต้องดูเที่ยวนี้และสุดท้ายหรือไม่แม่ขวัญพิกุลจะหนีได้หรือไม่จิรภาก็ไม่ให้หนีถ้าไม่ให้หนีก็ต้องพายที่คิดว่าต่างคนก็ต่างพายต่างคนต่างมองมองได้มองไปถ้ามองไม่พายบึงแพ้แน่นอนเอาเราไว้เอาเราว่าแม่พิกุลจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่ผ่านมาแล้วประมาณสองร้อยเมตรยังนับเนิบอยู่เลยว่าดูหรือว่าจิรภาจะทันหรือไม่จิรภาก็ไล่บีจีขึ้นมาแม่ขวัญพิกุลก็จะละหนีหนีตลอดปลอดภัยได้หรือไม่ถ้าหนีไม่ได้ก็อย่างนี้ต่อไปเอาเลยต่างคนต่างมองมองไปมองมาว่ายังคู่ขี้ยังเสมอเสมอกันอยู่เลย
เอาละจ้าแม่ขวัญพิกุลกับจิรภาจ๋า พายเที่ยวเดียวนะจ้าไม่ใช่พายหลายเที่ยวจ้ามีเท่าไหร่ใส่ไปจ้าจ้าเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านเตรียมไปลอยกระทงลงกระถอยจ้าเรือสองลำไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรือทีมเดียวกันหรือไม่พอใส่เสื้อคล้ายๆกันแต่การพายไม่ธรรมดาครับเอามีเท่าไหร่เปิดเถอะเปิดไปเถอะพอรู้เดี๋ยวครับว่าใครจะได้ทัวร์ใครจะได้ที่สามใครจะได้ที่สี่เปิดไปเลยเปิดไปเลยเพราะจะได้กลับไปลงกระถอยลอยกระทงกันต่อไล่ตามกันมาเอาละเว้ยเอาละเว้
เอาเราเอ้ยมาดูทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายแม่ขวัญพิกุลไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วจีรภาจีรภาจีรภาบอกว่าแกแกแกเอาที่สามไปก็แล้วกัน
ย
โอ้
ครับก็เป็นอันที่ทราบกันแล้วนะครับแม่ขวัญพิกุลได้ที่สามประเภทเรือมาดเก้าฝีพายนะครับ
ครับผม
จิรภาก็ได้ที่สี่ไปนะครับ
อ่ะ